สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาแจกบ้านนะคะ อี พี ที่สิบเอ็ด กันแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะมาเป็นบ้านคนรวยที่พี่สร้างเองเลยนะ อยู่ที่เซฟที่สิบห้านะคะ เราไปดูกันเลย รอมันโหลดกันนะคะ ทางเข้าหน้าบ้านนะคะ ก็จะมีประตูรั้วที่ฟาร์มด้วยนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ ถ้าได้ยินเสียงอะไรต้องขออภัยจริงๆนะคะ ส่วนตอนนี้ก็จะเป็นสวนหย่อมๆนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ เพื่อความรวดเร็วก็จะใช้เครื่องบินนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่นอนนะคะ ที่เอาไว้นอนพักกันเอง ตรงนี้ค่ะเป็นราวตากผ้านะ ก็จะเป็นเหมือนผ้าที่เสร็จแล้วเนาะ แล้วก็ผิงไว้ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นสระน้ำนะคะของบ้านนะ อาจจะไม่ได้สร้างอะไรเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูด้านบนกันค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็น ผับไดนั่นเองนะคะ มีรูปหัวใจนะคะ ท้ายคลิปพี่จะแจก ไอ ดี นะคะทุกคน เราเข้าไปดูในตัวบ้านกัน ตรงนี้ก็จะเป็นทางด้าน ห้องรับแขกนะคะ พี่อนุญาตให้เอาไปทำละครสั้นได้นะคะ และกรุณาเนี่ยบอกด้วยนะคะว่าเป็นจากช่อง Love Sakura นะ ตรงนี้ก็เป็น เจ ดี Pub เหมือนกันนะคะ ถ้าน้องๆที่จะเอาไปรีวิวที่ช่องตัวเองนะคะ ก็กรุณาบอกพี่มาด้วยนะ ห้องครัวนะคะ พี่ไม่ได้ตกแต่งอะไรเยอะมากนะ ก็เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูชั้นสองกันเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่า มีคอมตรงนี้ด้วยนะ พี่ปิดม่านเอาไว้นะคะ เพราะว่าเวลาที่นั่งหน้าคอมนานๆแล้วมีแสงเนี่ย มันจะทำให้เราแสบตานั่นเองเนาะ อันนี้ก็จะเป็นทางหน้าห้อง อืม ห้อง เล่นคอมเหมือนกัน แต่เป็นสองโต๊ะ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่นะที่เป็นไม้ อันนี้เป็นห้อง ห้องนอนนะคะ มีเตียงใหญ่ด้วยเนาะ บ้านมันอาจจะไม่ได้สวยมากนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นทางด้าน มีไฟแล้วก็มีบ่อบอลนะคะ ใครที่ไม่ชอบลงไปเล่นสระน้ำด้านล่างก็มาเล่นสระน้ำด้านบนนะคะ ตอนแรกอาจจะทำเป็นสระน้ำเด็กนะ อันนี้ก็จะเป็นทางด้าน นั่งชิลๆนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ มาถึงเวลาที่น้องๆรอคอยกันแล้วนะคะ ไอ ดี มาเลย สำหรับ ไอ ดี นะคะ เจ็ดหกหนึ่งหกสามหนึ่งหกหก เก้าศูนย์แปดสองสองสี่ ค่ะ อันนี้พี่ไม่อยู่ในกฎข้อเดิมนะคะ พี่ไม่ให้เซฟนะ แล้วก็ไม่เอาไปตกแต่งเพิ่มกันด้วยนะคะ ใครที่จะเอาไปทำละครสร้างก็กรุณาให้เครดิตหรือบอกในคลิปตัวเองว่ายืมมาจากช่อง Love Sakura นั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สำหรับคลิปนี้ก็จบกันแค่นี้ก่อนนะคะ ใครที่อยากให้พี่แจกอะไรหรือไปเที่ยวที่ไหนก็บอกเลยนะคะ แล้วพี่ขออนุญาตประกาศข่าวอย่างหนึ่งนะคะ คือพี่จะเที่ยวจะมีคลิปเที่ยวบ้าน เอฟ ซี อี พี หนึ่งกันมานะคะ งั้นทุกคนก็ช่วยส่ง ไอ ดี กันมาด้วยนะคะ แล้ววันนี้ก็งดละครสั้นนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย